สวัสดีครับเพื่อนๆนี่ เสร็จสักทีนะสำหรับ Tmax 500 คันนี้ ถ้าใครที่ติดตาม Facebook ก็อาจจะเห็นนะ ว่าตอนที่รถเข้ามาเนี่ยมีการ ทำไป หลายอย่างนะครับ เก็บรายละเอียดไปหลายอย่าง นะครับ แต่รถอะเดิมสวยอยู่แล้ว นะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่ติดตามใน Facebook ก็อาจจะไม่เห็นเรื่องของรายละเอียดการทำไปนะครับ เดี๋ยวก็จะมาเท้าความให้ฟังนะครับ คันนี้เป็น Tmax 500 นะครับ คือต้องบอกว่ามันเป็นโมเดลแรกที่ศูนย์ Yamaha Thailand นำเข้ามาขายนะครับ เรียกว่า Yamaha Rider เนี่ยทุกสาขาเนี่ยเปิดตัวด้วย Tmax โฉมนี้นะครับ จะเริ่มต้นตั้งแต่ปี 08 09 10 สุดท้ายมาจบที่ปี 11 นะครับ ก่อนที่จะเปลี่ยนโฉมเป็น 530 ในปี 12 นั่นเองนะครับ คันนี้เป็นโมเดลสุดท้ายนะครับ รถคันนี้ในเล่มลงรุ่นปีคศ 2011 นะครับ เพราะฉะนั้น มันเป็นปีสุดท้ายของเจนนี้นะครับ จริงๆ Tmax มันมีตั้งแต่หลายเจนแล้วนะ ตั้งแต่ 2000 2001 2002 2003 2004 2005 2006 2007 ไล่มาเนาะ แต่ว่ามาเปลี่ยนโฉมในปี 2008 นะครับ แล้วก็ ตัว 500 ถือว่าตัวนี้เป็นเจนสุดท้ายนะครับ เพราะว่าตัว 530 ก็ตอนหลัง Tmax ก็จะทำเป็นตัว 530 โฉมนั้นไปแล้วนะครับ คันนี้เนี่ยเป็นรถสีเดิมนะครับ ตอนที่มาเนี่ยมันก็ไม่ได้เงาแบบนี้นะ ผมก็จะการ ขัดสีเอง ขัดด้วยน้ำยาของผมเองนะครับนี่ นะครับ ขัดใหม่นะครับ ต้องบอกเลยว่ารถสีเดิมเนี่ย ต่อให้มันเป็นริ้วรอยขนแมวยังไงนะ ยังไงก็ขัดเงาได้นะครับนี่ เงานิบเงากิ๊บนะครับ นี่บังโคลนหน้า นี่ไฟหน้านี่แปลกตาไปกับใครเพื่อนนะครับ คันนี้เป็นไฟหน้าแต่งนะครับ นี่ไฟหน้าตัวนี้ของสำนัก นี่ BKR อิตาลีนะนี่ทางยุโรปเลย คือสมัยก่อนเนี่ยมันถือว่าเป็น rare นะ เพราะว่าไฟหน้าตัวนี้โคตรแพงเลย 30,000 กว่าบาท นะครับ ในยุคนั้นๆนะ มันจะมี daylight อยู่ด้านบนเป็นคิ้วเหมือนตามเหมือนคิ้วมังกรจะเปิดให้ดูนี่ เห็นไหม มันจะเป็นคิ้วแบบนี้นะ ซ้ายขวา แล้วก็จะเป็นโปรเจคเตอร์ลูกแก้วนะครับ ข้างหนึ่งเป็นไฟต่ำข้างหนึ่งเป็นไฟสูง ตามสเปคยุโรปสมัยก่อนนะ สมัยก่อนเนี่ยใครขับ Tmax โฉมเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นไฟเดิมนะ หรือไฟแต่งนะ จะบอกว่าคนชอบทักครับ ทักเนี่ยไม่ได้ทักว่าโอ้พี่รถอะไร เขาทักว่าพี่ไฟหน้าพี่ขาดไปข้างหนึ่งนะครับ จริงๆแล้วมันติดข้างเดียวอยู่แล้วนะครับ จากโรงงานเนาะ จะเหมือนพวก ตัวตระกูล BMW นะ ข้างหนึ่งไฟต่ำข้างหนึ่งไฟสูง ไม่ว่าจะเป็นตัว C 400ไอ้ C 65 600 ขึ้นไปนะ ก็จะเป็นไฟข้างหนึ่งไฟต่ำข้างหนึ่งไฟสูง คันนี้ก็เหมือนกันนะครับ แล้วก็ ของแต่งนะเดิมๆเนี่ยรถเดิมๆเนี่ยผมบอกกันเลยว่ารถคันนี้สวยมาก นี่ผมคุณดูแล้วกันชิลเนี่ย ปกติเนี่ยในรถปีนี้เนี่ย ไม่ค่อยเจอสภาพชิลที่มันใหม่แบบนี้นะแต่โอเคมันใหม่จากที่ผมขัดด้วยแต่ต้องบอกว่าผมก็ไม่ได้ขัดเยอะเพราะว่ามันมามันใสอยู่แล้วอะผมก็แค่ขัดลบรอยอะไรลงไปนะครับแต่ต้องบอกว่าเป็นรถที่เจ้าของเนี่ยดูแลดีจอดในร่มนะครับแล้วก็ ใช้น้อยใช้น้อยขนาดไหนเนี่ยเดี๋ยวผม เปิด เรือนไมล์ให้ดู นะครับนี่ตัวท้ายสั้นเนี่ยเขาใส่เป็นท้ายสั้นของนกฮูกนะเป็นท้ายสั้นแม่เหล็กประมาณนี้นะ ผมแหละเสียวจริงเลย ประมาณนี้ นะก็ไปใส่ป้ายทะเบียนได้ นะครับป้ายทะเบียนผมยังไม่ได้เอาลงมาลืม เป็นท้ายสั้นแม่เหล็กถ้าจะเอาออกก็น็อตสี่ตัวนี้ออกได้เลยนะไฟไม่ได้ต่อ นะครับตัวซุ้มล้อตัวนี้เนี่ยจะเป็นงานคาร์บอนของทางร้านนะครับสมัยก่อนเนี่ย ผมทำงานคาร์บอนเจ้าแรกๆก็ว่าได้นะเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วเนาะ เป็นท้ายสั้นคาร์บอนนะครับ แต่นี่เจ้าของเขาไปใส่ตัว ไอตัวยึดป้ายทะเบียนพับได้เอาไฟท้ายเป็นไฟท้ายเดิม นี่สีเดิมสติกเกอร์เนี่ย สภาพสติกเกอร์เดิมอ่ะ คือใหม่มากนะครับตัวครอบตัวนี้สีเดิมนะธรรมดาเนี่ยคุณไปดูได้เลยส่วนใหญ่ที่เจอเนี่ยลอกกันหมดแล้วไม่มีสีเดิมหรอกลอกหมด นี่น็อตเดิมอะไรเดิมหมดรถสวยคันนี้นะครับแล้วก็ยางเป็น SC Bridgestone Battlax SC2 ยางยังใหม่เลยคือยางใหม่เลยดีกว่ายางยังกิฟ นะครับมีพวกครอบเครื่องนิดหน่อยนะครับติดมาแล้วก็ตัวจุดถ่ายน้ำมันนี่คุณดูพื้นพักเท้าแล้วกันเดี๋ยวค่อยไปดูกันว่า คุณเดาว่ารถคันนี้วิ่งกี่กิโล แผ่นเพจอลูมิเนียมด้านหน้า เหมือนใหม่อ่ะ นะครับนี่น็อตเดิมหมดเลยนะน็อตเดิมเขาต้องเป็นหกเหลี่ยมนะครับเบาะ นี่มาดู ไม่มีแม้กระทั่งรอยแมวข่วนอ่ะ แล้วก็ไม่มีแตกไม่มียับเนี่ยหนังยังนิ่มอยู่เลยหนังยังไม่กรอบเลยนะครับเนี่ย นะครับอันนี้เป็นรูนะเป็นรูที่ใส่ตัวแหลกท้ายนะเพราะว่าใส่กล่องแต่เจ้าของเขาเอากล่องออกนะเขาไปใส่รถคันใหม่เขาไม่ได้ให้ผมมา เพราะถ้าเกิดมีก็ให้ไปด้วย นะครับตัวนี้ ถ้าใครซื้อไปไปใส่กล่องก็พอดีเลยแต่ถ้าเกิด ไม่อยากให้มันมีไม่อยากใส่กล่องก็ ไปเบิกของใหม่ก็ได้หรือจะโป๊ปิดทำสีเอาก็ได้นะนี่ สติกเกอร์เดิมอยู่เลยนะ เนี่ยสภาพ เนี่ยตรงนี้ยังไม่มีรอยนะธรรมดา T-Max ตรงนี้ชอบเป็นรอย เนียนไหมท่อคันนี้ใส่ที่ร้านนะครับเป็น Akrapovic รุ่น SP Series เป็นคาร์บอน นะครับเป็นท่อแท้แล้วก็ตอนนี้หาโคตรยากเลยคือมันเป็นท่อตรงรุ่นเลยนะครับของ gen นี้เลยนะ เป็นท่อ full นะครับ ใบนี้ก็รวมๆเกือบ 40,000 นะครับนี่มีครอบดุมล้อหลังนะครับของ STM นะครับอันนี้ก็เป็นของแต่งในยุคนั้นๆนะเพราะว่าจริงๆแล้วมันจะเป็นแกนแบบแกนโง่ๆเลยอะแกนที่ล้อแล้วมันไม่สวย มันก็จะมีหลายสำนักที่ทำมาสมัยก่อนอย่าง YS Gear บ้างอะไรพวกนี้บ้าง มีรุ่นหนึ่งนะหมุนได้ด้วย นะครับอันนี้แต่อันนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะเป็นอีกทรงหนึ่งเป็นอลูมิเนียมนะครับก็ถอดได้อันนี้ก็สมัยก่อนที่เขาหากันให้ควักเหมือนกันนะครับของแต่งตรงรุ่นล้อยังเป็นสีเดิมหมดเลยแต่ว่ามีการติดสติกเกอร์ขอบล้อนะไม่ชอบก็ไปลอกออกได้ประมาณนั้นนะให้มันล้อมันมีลวดลายหน่อยนะครับ โอเคมาถึงด้านขยับมาเรื่อยๆนี่คนดู น็อตเดิมเนี่ยพักเท้า ยังไม่สึกเลยอ่ะ เนี่ยเนียนกิฟนะครับนี่ครอบเครื่องเดี๋ยวนี้มันแต่งน็อตเดิมนะ นี่ สภาพไอ้ตรงเนี้ยมันจะเป็นด่างๆงี้มันเป็นปกตินะเพราะว่าเวลาเราขับเนี่ย กางเกงเราหรืออะไรล่ะมันจะโดนช่วงนี้เยอะสุดละ ตรงนี้มันก็เลยจะ เป็นอย่างนี้ แต่ต้องบอกว่ามันเป็นสีเดิมนะผมจะไม่เก็บให้ นะครับตรงนี้ไม่ได้เก็บให้ มันเป็นสีเดิมอยู่นะจริงๆแล้วมันก็ไม่น่าเกลียดนะครับ มันแค่เวลาแบบจังหวะเรานั่งขาเราโดนอ่ะช่วงนี้เราโดนบ่อยนะครับ ก็ สีจะเพี้ยนไปนิดนึงตรงนี้นี่แต่ตรงนี้สวยกิ๊บ นะครับนี่ ก็จะไปทำสีก็ได้นะก็แล้วแต่ <laughs> มาถึงด้านบนกันบ้างดีกว่าเนี่ยผมให้ดูนะนี่ผมขัดเองกับมือเนี่ยเงาวับเลย นี่ฝาน้ำมันนะครับใช้กุญแจเปิดได้ฝายังใหม่อยู่เลยอะ เก๊ะหน้าด้านขวาด้านซ้ายนะครับนี่สติกเกอร์เดิมอยู่ครบนะใส่ของได้สบายๆ ทางด้านขวาและด้านซ้ายนะครับแบตเตอรี่รุ่นนี้แน่นอน T-Max อยู่ด้านหน้ารุ่นใหม่อยู่ในเก๊ะนี้แต่รุ่นนี้เนี่ยไปอยู่ด้านหน้าจะต้องถอดตัว ชิลออกถอดอะไรออกถอดเยอะ รถสมัยก่อนถอดเยอะไม่เหมือนรถสมัยนี้ปลอกมือเป็นปลอกมือแต่งนะครับไปแฮนด์เดิมนะครับนี่มือเบรกสวย คันนี้เนียนมากนะครับคันนี้เป็นรถที่ทางยามาฮ่านำเข้ามาจำหน่ายนะจะไม่มีไฟพาร์ทในยุคแรกๆนะไฟฉุกเฉิน แล้วก็ไฟพาร์ทตรงนี้จะไม่มีนะก็ใช้ตัวนี้เอาตับแท็บเอานะอันนี้เป็นก้านเบรกมือแต่งนะครับล็อกล้อหลังก็ใช้งานได้ปกตินะครับ มา เรือนไมล์ต้องบอกก่อน ตอนที่ผมได้มาเนี่ย ผมมองไม่เห็นตัวเลข แต่ว่าเจ้าของเนี่ย ลูกค้าผมคนเนี้ย คันนี้เขาออกที่ผมนะ แล้วก็แต่งที่ผม เขาบอกเลยว่าคันนี้เขาวิ่งน้อยมากหลักหมื่นโลนะครับ ผมก็มองไม่เห็นเรือนไมล์หรอก ผมก็เลยต้อง เพราะว่าตัวจอ LED ตรงเนี้ย มันเป็นทุกคันแหละ มันไหม้ทุกคัน มันจะด่าง มันจะดำ มันจะมองไม่เห็นตัวหนังสือ บางคันก็เห็นลางๆ บางคันก็มองไม่เห็นเลย อันนี้ก็คือผมมองไม่เห็นนะ พยายามส่องแล้วก็เลยไม่รู้เลขไมล์เท่าไหร่ คราวนี้ก็เลย แกะเรือนไมล์มาซ่อมนะครับ ถ้าใครติดตาม Facebook ก็จะเห็นอยู่ นะครับ อันนี้ซ่อมเสร็จเรียบร้อย ก็จะนี่เหมือนใหม่ครับ เห็นไหมครับ ใสแจ๋วทุกอนู ใครใช้รุ่นนี้อยู่ อยากซ่อมจอ เอารถมาจอดได้นะ หรือจะถอดจอมาให้ผมส่งมาให้ซ่อมก็ได้ นะครับ รายละเอียดก็ inbox มาสอบถามได้นะคันนี้เลขไมล์ 11,159 กิโล จะบอกว่าโคตรใหม่อ่ะ โคตรใหม่นะครับ ใหม่มาก และคือ T-Max ยุคนั้นอ่ะ มันเป็นตัวนี้มันเป็นนำเข้ามาเป็นสเปคยุโรปเนาะ มันก็ตรงนี้มันจะวัดเป็นไมล์ด้านบนนะ ตัวล่างเนี่ยจะวัดเป็นกิโลนะ แต่ไอตัว ODO ที่ขึ้นนี่มันเป็นไมล์นะ ไม่ได้เป็นกิโล นะครับ เดี๋ยวสตาร์ทได้ฟังเสียงเครื่องยนต์ แต่ต้องบอกว่าคันนี้แรงด้วยนะ เพราะว่าคันนี้เนี่ยชุดข้างเป็น Malossi full นะครับ เป็นชุด Malossi นะ ทั้งสายพานทั้งอะไร เดี๋ยวสตาร์ทได้ฟังเสียงเครื่องยนต์ นี่ แบตเตอรี่สมบูรณ์นะครับ ทุกอย่างสมบูรณ์ รอบเครื่องอะไรทุกอย่างสมบูรณ์ เสียงท่อเป็นไง ขึ้นเร็วไหม ขึ้นเร็วมากนะครับมาดูไฟเลี้ยวนะ ไฟเลี้ยว T-Max ตัวนำเข้าก็จะยื่นๆแบบนี้นะ ตัวที่ยามาฮ่านำเข้า ผมขออนุญาตดับเครื่องนะ เพราะว่าเหม็นควัน เดี๋ยวให้ดูไฟหน้าก่อนเดี๋ยว โอเค ไฟหน้าเนี่ย ใส่เป็นหลอด LED ไปแล้วนะครับ มันเนี่ยข้างนึงไฟต่ำนะ ข้างนึงไฟสูง เนี่ย นะครับ ถ้าอยากจะติดคู่ต้องเปิดไฟสูงนะ แต่เปิดไฟสูงอ่ะเดี๋ยวมันจะไปแยงตาชาวบ้านนะ เพราะว่าตัว reflect เขาเป็นไฟสูง อันนี้มีใส่สปอตไลท์มาให้นะครับ นี่เปิดไฟสูงจะเป็นสีเหลืองนะ เปิดไฟต่ำเป็นสีขาวเนี่ย ก็ ติดมาให้เรียบร้อยแล้วสปอตไลท์ ดูรอบคัน เปิด ชอบไฟหน้าครับ ดูเหมือนกับ มังกรนะ <laughs> พอมองไกลๆนี่เฮ้ยรถอะไรวะ มองไกลๆเหมือนอารมณ์คล้ายๆรถสปอร์ตเหมือนกันนะคันนี้ มา ดับเครื่องครับ เดี๋ยวเหม็นควันครับอยู่ห้องแอร์เดี๋ยวต้องถ่าย ตัว SYM 300 อีกคันหนึ่ง รถใหม่559 555 500,000เอ้ยไม่ใช่ดิรถใหม่ 155,000 บาทโทษทีนะครับเดี๋ยวคันนี้ขายขำๆถูกๆ 30,000 กว่าบาทเองเดี๋ยวรอไลฟ์ต่อไป กุญแจแน่นอนนะครับเป็นดอกแบบนี้นะกุญแจยามาฮ่าสมัยก่อน นี่คุณดู ใหม่ไหมตัวหนังสือยังไม่ลางเลือนอะนะครับเปิดเบาะก็ปิดซ้าย นี่โช้คใต้เบาะใส่สปริงเรียบร้อยอันนี้เป็นงานของที่ร้านนะ ใช้ยาวๆนะครับ ปิดเปิดได้ นี่แค่สะกิดนะครับ พรมใต้เบาะ คุณดูใหม่ไหม แกะมาให้ดูเลยแล้วกันดูความใหม่ ซักให้อย่างดี <laughs> น็อตเนิร์ดสติกเกอร์นะครับเดิมอยู่ครบเลยนะนี่ นะครับข้างในสะอาดสะอ้านสภาพใหม่มากเครื่องมือติดรถ บล็อกหัวเทียนอยู่ครบอันนี้ก็สำคัญนะ บางทีขับไปเนี่ยหัวเทียนบอดก็คันนี้ผมเปลี่ยนหัวเทียนให้แล้วตอนที่มาเนี่ย ด้วยความที่ว่ามันเป็นรถจอดเนาะหัวเทียนมันก็จะติดสูบเดียวติดไม่เต็มสูบเขาเรียกติดไม่เต็มสูบนะครับก็เปลี่ยนหัวเทียนให้ใหม่ไปละ2หัวตรงรุ่นอยู่แล้ว นะครับคันนี้สิ่งที่คนซื้อไปเนี่ยจะได้อะไรหนึ่งคือคุณได้สภาพรถนะครับเป็นรถปี11ตัวสุดท้ายของตัว500นะครับแล้วคุณก็จะได้ในส่วนของรถเนี่ยสภาพโคตรดีอ่ะคือถ้าถามผมว่า อยากได้รถสภาพนี้ผมว่าไม่มีแล้วนะหายาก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 เลยแหละ ผมอาจจะมีหลุดเข้ามาเหมือนปีที่แล้วเนี่ยจะมีรถหลักพันกว่ากิโลก็มีหลุดนะรุ่นนี้นะแต่ว่านั่นก็คือจอดจนโทรม นะครับแต่ก็ล้างมามันก็ จบขายไปละนะครับลูกจิตสีดำเหมือนกันโฉมนี้แหละ เดิมๆแต่คันนี้คุณได้อะไร คุณได้ นอกจากคุณได้รถวิ่งน้อยสีเดิมแล้วคุณยังได้รถที่ แต่ง นะครับชุดข้าง Malossi เนี่ยชุดนี้ก็30,000 กว่านะ พร้อมอาศัยพานอีกนะก็มี40,000นะรวมเสร็จแล้ว แล้วก็ท่อ Akrapovic ตัวนี้ก็30,000 กว่ากับ40,000นะแล้วตัวนี้ผมบอกให้เลยท่อรุ่นนี้ไม่มีแล้วนะหาโคตรยากที่ร้านผม ก็หมดแล้วเหมือนกันนะครับ หายากมากไฟหน้า BKR ตัวนี้ก็บอกให้เลยว่าไม่ต้องหาแล้วครับ ลอง search ใน eBay ก็ได้น่าจะมีมือสองอยู่แต่ของใหม่ผมว่าไม่น่าจะมีแล้ว นะครับแล้วก็ราคาแพงเป็นของ rare item ของตรงรุ่นที่หายากเหมือนกัน นะครับ แล้วก็เนี่ยคุณได้ คุณที่ดูกระจกเดิมของ TMAX 500กระจกเดิมนี่เป็นอะไรที่ชอบแตกตรงนี้นะแตกที่ขามันแตกร้าวของเนื้อพลาสติกนะในคันนี้ยังสวยอยู่เลย มันเนียนคันนี้เนียนตาบอกได้เลยว่าเนียนตา นะครับแต่ถามผมว่ารถมีตำหนิบ้างไหมคือผมต้องบอกนะว่ารถมือสองนะมันไม่ใช่รถใหม่ คนซื้ออาจจะต้องทำความเข้าใจนิดนึง รถมือสองก็คือรถมือสอง <laughs> รถใหม่ก็คือรถใหม่คันนี้ก็มีตำหนิตรงหนึ่ง นี่เพื่อนๆเห็นไหม มันเป็นรอยร้าวอยู่ตรงนี้ คิดว่าตอนที่เขาใส่กล่องเนี่ยเขาไม่ได้ลองบูทตัวฐานกล่องเนี่ยมันก็เลยกดพลาสติกตรงนี้นะ พอกดพลาสติกตรงนี้มันก็เลยร้าวนะแต่ผมก็ นั่นแหละตรงนี้นิดนึงถ้าไม่สังเกตก็ไม่เห็นนะแต่ถ้าสังเกตเข้าไฟก็จะเห็นชัดอยู่ นะครับประมาณนี้นะ แล้วก็มีตำหนิ ตอนที่ผมได้มานะ ตรงนี้เหมือนกับมีรอยตรงนี้ขีดหนึ่ง สองขีดสองขีดตรงเนี้ย อาจจะ ไปขูดกับอะไรหรือก็แล้วแต่แต่พลาสติกชิ้นนี้ไม่แตกนะไม่แตกไม่หักนะครับเปิดด้านในดูขาได้เลยนะครับเป็นขีดเล็กๆเหมือนเวลาแบบ ขึ้นเนินหรืออะไรอย่างเงี้ยอาจจะไปเฉี่ยวฟุตบาทหรืออะไรเงี้ยเป็นรอยอันนี้ผมก็เลย ทำสีให้ใหม่นะครับ คือจริงๆก็ไม่อยากทำสีนะมันจะได้พูดเต็มปากว่ารถสีเดิมทั้งคันนะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็คือ ผมก็อยากเก็บ งาน รถในสภาพที่คนซื้อไปเนี่ย ไม่ต้องไปเก็บต่อให้มากที่สุดนะครับก็เลยตรงนี้ทำสีนะครับซ้ายขวาผมทำให้เป็นสีดำเดิมมันนะครับคือมันจะได้ดูใหม่ๆดูเนียนตานะ ประมาณนี้นะ เรื่องของราคาคันนี้นะครับ เรื่องของราคาคันนี้เนี่ย ผมบอกให้เลยว่าของแต่งอย่างเดียวเนี่ยแสนกว่านะเพราะชุดชามพร้อมเม็ดพร้อมสายพาน 40,000 อะท่ออีก 38,000 ก็เกือบ 80,000 ละ นะครับไฟหน้าอีกนะครับอีก 30,000 กว่าแสนกว่าละ คันนี้น่าจะกองแต่งและกองอากาศแต่ว่า ลืมถอดให้ดูนะครับลืมแกะมาดูแหละเพราะว่าคันนี้รถลูกค้าเขาซื้อผมไปอยู่กับเขามาเนี่ยน่าจะนานรถในเล่มเนี่ย สามมือนะครับรวมไฟแนนซ์แล้วนะเหลือประมาณ30,000ครับ ก็เล่มไม่มีชำรุดสูญหายเป็นเล่มแท้ตั้งแต่ขนส่งออกมานะครับต้องบอกแบบนี้นะ พอดีผมลืมเอาสำเนาลงมาเมื่อกี้ถ่ายไว้จะมาถ่ายไว้กับไลฟ์แล้วก็ลืมหยิบลงมา พอเลข5แล้วก็ขี้หลงขี้ลืมเหมือนกันเรา <laughs> ใครอยากได้ไฟท้ายแต่งผมมีนะเผื่อใครซื้อไป แล้วอยากจะให้ข้างหลังเป็นไฟท้ายแต่งที่มันเป็น LED เรียงเลยอ่ะ10 แถวอ่ะ ถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะ10 แถว นะครับ ไฟท้ายเนี่ยของใหม่สมัยก่อนขายอยู่ 7,000 กว่า ถ้าใครซื้อคันนี้ นอกจากของแต่งผมจะลดให้ 10% แล้วเนี่ยไฟท้ายเนี่ยถ้าจะเอาเป็นของแต่งเนี่ยผมคิดแค่ 2,500 บาทก็พอของใหม่นะเผื่อคนซื้อไปอยากจะใส่ไฟท้ายแต่งให้มันเข้ากับไฟด้านหน้าที่ร้านผมก็ยังมีอยู่นะครับใครสนใจไงก็ติดต่อสอบถามได้นะครับสามารถไปดูรถคันนี้ได้ที่ร้านนะครับแต่ผมบอกให้เลยว่า ถ้าคนมีใจซื้อเนี่ยมาดูเนี่ยผมบอกให้เลยว่าหนีไม่ออกและคันนี้ผมบอกให้เลยว่าไปเร็วแน่นอนนะครับไปเร็วแน่นอนคือรถสภาพแบบนี้มันไม่ได้อยู่นานหรอก มันมาแป๊บเดียวก็ไปขนาดเมื่อวันอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยผมถ่ายรูปเรื่องถอดเรือนไมล์มาซ่อมนะครับขัดเคลือบสีเนี่ยโอ้โหลูกค้าเก่าผมยังโทรมาเต็มเลยนะครับ ก็เอาเป็นว่าใครเร็ว สาวได้สาวเอา ราคา 139,000 บาทเท่านั้นนะเหมือนขายของแต่งเลยนะเพราะของแต่งก็ถึงแสนต้นๆแล้วนะ คุณได้สภาพคุณได้รถไปด้วยเนี่ย คุ้มนะครับ 139,000 บาทกับ Tmax 500 2011 นะครับสนใจติดต่อได้ที่ 0834414111 นะครับขอบคุณที่ติดตามแล้วกันนะครับรักษาสุขภาพด้วยนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ